อาหารเบิดแล้วบ่ฮึ เงียบกริบ เอาลงพื้น อยู่ซานข้างบนขันดีคัก เอาลงดินเงียบกริบ <laughs> ยอดเสน่ห์ครับ หลังจากหลุดไป ไปถูกนกป่าตี ตอนนี้สภาพขนก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่กี้ขนหัวหล่อนเบิด สภาพจิตใจกำลังกลับคืนมาหมู่เขาขันทืดๆ <laughs> แต่ว่าคันเอาขึ้นแขวนไว้บัดขันดีว่าซั้น สายดิ้น บ่แม่นสายดิน สายดิ้น เจ้ายอดเสน่ห์ แต่ว่าขนยังเต็มบ่ดี เห็นหม้องขนปีกบ่ครับผม หม้องสลับปีกมันน่ะ ยังบ่ทันได้เต็มออกมา ปีกไขว้ครับผมตัวนี้ ปีกโพ ยังกับเพิ่นปีกหงส์บ่แม่นบ่พี่น้อง ปีกเหย้าครับตัวนี้ ปีกเหย้าหางเหย้า เงียบกิ๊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 บเงียบ เอาลูกเอิ้นเอาแล้ว เอา เร็ว เร็ว ใช่ เดี๋ยวมาฟังเสียงคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมเอานก หน่อยมาจด นี่นะครับผมย่ามเขาขายนกเขาก็ทายประมาณนี้ครับ <laughs> ย่ามเขาขายนกเขาก็จะทายประมาณนี้ ย่ามเขาจะขายวะ นี่ความเป็นจริงครับมัน นี่ <laughs> นี่ นี่ความเป็นจริงครับผม <laughs> ยามจะขายก็ ขายใกล้ๆ นี่ โอ้ขวดเหล้าอะ นะ นี่ยามจะขายให้เบิ่ง เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ ยามสิขายน่ะ อาจเอามาแท้ๆโอ้เป็นซาก อืม <laughs> นี่มีนกอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ รองเท้าเลยพี่ ใกล้ๆมาเนี่ย แอบเข้าใกล้ๆ เวลาถ่ายบ่ให้เห็นอีกตัวหนึ่งนี่ นี่ยามเขาอยากขายครับผม เขาก็จะว่าเปิดแบ่ง อ่า สามสิบใบเทา เอ้ย สามใบเทา <laughs> นี่อันที่จริงก็เลยนี่เอานกมาใส่ไว้นี่เห็นบ่ ยามถ่ายถ่ายเอาแต่ตัวนี้นี่ เขาเอามาว่าเป็นตาสิแตกเลยนี่ <laughs> ยอดเสน่ห์ครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆเอา ก็ฝึกแต่บ่เก่งคือว่าแหละ อืม จึก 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 คูมาอีก นั่น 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 เห็นบ่ จึกมาอีก มาอีก โอ้เสียงรถมา เห็นบ่ พอมีแววบ่พี่น้อง ยอดเสน่ห์ครับผมเดี๋ยวค่อยฝึกฝนเอา เอาเป็นหยังดอก โอนโอนโอนเฮ็ดคือครับ เฮ็ดคือครับ บาดเอาอีหลีแท้มึงเด้อยามเขาลงมา เขาแม่น ตัวรีบเพราะปานเห็นแล้วเด้ คันนกป่าลงมาลักษณะนี้ยังคือเด้ เดี๋ยว ขนเต็มจักหน่อยล่ะสิพาออกอะ พาของหลาก เอาจน เซาห้ำหาบพู้นล่ะ ไอ้ขนมันหยองๆนี่มันขี้บ่ออกบ่เหรอพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ เออ พุ่นพุ่น พุ่น เฮ็ดคือ เย้เอาโอเคครับผมทำนั่นละ เอาหลายหมู่สิสั่ง